สถานการณ์ล่าสุดในวงการทหารระดับโลกกลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อจีนกลายเป็นจุดสนใจของนานาประเทศ จากความเคลื่อนไหวที่คาดไม่ถึงเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ล่องหน J-31 หรือ FC-31 ซึ่งแม้จะพัฒนาโดยบริษัทเชิญหยางภายใต้กลุ่มฮุยโคมาแล้วหลายปีแต่กลับยังไม่ถูกรับเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในกองทัพปลดปล่อยประชาชนวงเล็บเปิดพอวงเล็บปิดต่างจาก J-20 ที่กลายเป็นเครื่องบินรบล่องหนหลักของจีนไปแล้วความเคลื่อนไหวล่าสุดที่จีนแสดงความสนใจเปรียบเทียบ J-31 กับ F-16 ของสหรัฐอเมริกาจึงยิ่งทำให้สถานการณ์น่าสนใจมากขึ้นเนื่องจาก F-16 แม้จะเป็นเครื่องบินรบยุคที่ 4 แต่ได้รับการอัปเกรดจนมีความสามารถสูงโดยเฉพาะในรุ่น F-16V ที่มีเรดาร์และระบบรบเครือข่ายขั้นสูงการเปรียบเทียบเชิงลึกนี้ชี้ให้เห็นว่าจีนกำลังศึกษาจุดแข็งจุดอ่อนของ F-16 อย่างจริงจังโดยมีข้อสันนิษฐานว่าจีนอาจเตรียมผลักดัน J-31 สู่ตลาดโลกโดยเฉพาะประเทศในเอเชีย แอฟริกาและตะวันออกกลางที่ไม่สามารถเข้าถึงเครื่องบินอย่าง F-35 ได้นักวิเคราะห์มองว่านี่อาจเป็นก้าวแรกของจีนในการประกาศศักดาในตลาดอาวุธโลกโดยใช้ J-31 เป็นทางเลือกใหม่ที่ราคาต่ำกว่าและเข้าถึงได้ง่ายกว่าเครื่องบินของตะวันตกแม้ว่า J-31 จะยังไม่มีข้อมูลยืนยันด้านระบบอาวุธเต็มรูปแบบหรือเรดาร์อิสระเทียบเท่ารุ่นล่าสุดของ F-16 แต่มีรายงานว่าจีนได้เริ่มพัฒนาเวอร์ชันใหม่ที่เน้นการอัปเกรดอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์โดยคาดว่าจะพร้อมเปิดตัวในปี 2026 การเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนในอุตสาหกรรมการบินทหารและสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อสมดุลอำนาจทางอากาศของโลกที่น่าสนใจคือจีนไม่ได้เน้นให้ J-31 เป็นเครื่องบินประจำการหลักในกองทัพอากาศหรือกองทัพเรือของตน โดยเฉพาะประเด็นการนำขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินยังคงเป็นข้อกังวลขณะเดียวกันสหรัฐกลับเดินหน้าพัฒนาและส่งออก F-16 รุ่นใหม่ให้กับพันธมิตรอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยที่อยู่ในกลุ่มประเทศที่เคยแสดงความสนใจทั้ง F-35 และเครื่องบินจากจีนภาพรวมสะท้อนให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ของจีนที่เริ่มเปลี่ยนจากการผลิตอาวุธเพื่อป้องกันตนเองมาเป็นการส่งออกโดยเสนอเครื่องบินล่องหนในราคาที่สามารถแข่งขันได้กับตะวันตกแม้ว่าจะยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพความน่าเชื่อถือระบบสนับสนุนหลังการขายและความพร้อมในการใช้งานระยะยาวแต่จีนก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการท้าทายการครองตลาดของสหรัฐ และพันธมิตรประเด็นที่สำคัญคือแม้ J-31 จะมีรูปลักษณ์คล้ายกับ F-35 ทั้งในแง่ดีไซน์และแนวคิดด้านการออกแบบที่เน้นความล่องหนและการโจมตีระยะไกลแต่จีนก็ยังลังเลที่จะใช้งานจริงโดยเฉพาะในแนวทางเดียวกับ J-20 ที่ถูกวางตัวเป็นเครื่องบินหลักสิ่งนี้อาจเป็นกลยุทธ์เพื่อรักษาต้นทุนให้ต่ำลงสำหรับการส่งออกและลดข้อจำกัดด้านกฎหมายการใช้อาวุธขั้นสูงในบางประเทศในขณะที่ F-16 ได้พิสูจน์ความสามารถจากการเข้าร่วมในหลายสนามรบทั่วโลกเช่นตะวันออกกลางโคโซโว และอัฟกานิสถาน J-31 ยังไม่มีประวัติการปฏิบัติภารกิจจริงความเชื่อมั่นจากประเทศผู้ซื้อจึงยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ของจีน หากจีนสามารถแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะของ J-31 ในเวทีระดับโลกได้ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของ F-16 และแม้แต่ F-35 ได้ในอนาคตสุดท้ายแล้วคำถามใหญ่คือประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชีย เช่นประเทศไทยจะเลือกเดินไปในทิศทางใดระหว่างเครื่องบินตะวันตกที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว หรือเครื่องบินจีนที่กำลังรอวันพิสูจน์ตัวเองคำตอบนี้ยังไม่ชัดเจนแต่สิ่งที่แน่นอนคือ โลกกำลังเข้าสู่สงครามทางเทคโนโลยีทางอากาศครั้งใหม่ และJ-31คือหนึ่งในหมากสำคัญของจีนบนกระดานอำนาจยุคใหม่แม้ว่า J-31 ยังไม่ได้เข้าสู่สายการผลิตเพื่อใช้งานในกองทัพปลดปล่อยประชาชนอย่างเป็นทางการแต่กระบวนการวิจัยและพัฒนา รวมถึงการทดสอบต่างๆกับดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่าทศวรรษความลับที่ปกคลุมรอบโครงการนี้ส่งผลให้หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่าแท้จริงแล้ว จีนมีเป้าหมายอย่างไรกับเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ บางรายงานชี้ว่าจีนอาจไม่ได้ตั้งใจให้ J-31 เป็นเครื่องบินหลักในกองทัพตั้งแต่ต้นแต่อาจออกแบบมาเพื่อตลาดต่างประเทศตั้งแต่แรกเริ่ม ความยืดหยุ่นของแพลตฟอร์ม J-31 ในการดัดแปลงตามความต้องการของลูกค้าอาจเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบที่ทำให้หลายประเทศหันมาพิจารณาเครื่องบินรุ่นนี้ หากเราย้อนมองไปยังประวัติของ F-16 จะพบว่าความสำเร็จของเครื่องบินรุ่นนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นจากความสามารถทางเทคนิคเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการวางกลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาที่เปิดให้ประเทศพันธมิตรจำนวนมากเข้าร่วมในโครงการ โดยเฉพาะโครงการพิซนุเคและพีสคาวินที่ทำให้ F-16 กลายเป็นเครื่องบินหลักในหลายประเทศการฝึกอบรม การสนับสนุนด้านชิ้นส่วนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และการสร้างเครือข่ายพันธมิตรคือหัวใจของความสำเร็จในระยะยาว จีนเองก็ดูเหมือนกำลังเดินตามแนวทางเดียวกันด้วยการเสนอเครื่องบินที่มีความสามารถใกล้เคียงในราคาที่ถูกกว่า และไม่มีข้อจำกัดด้านนโยบายจากสหรัฐอเมริกาเช่นนี้เท่าปัจจุบันหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ โดยเฉพาะกองทัพอากาศของประเทศอย่างอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์มาเลเซีย และไทยต่างกำลังพิจารณาการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เพื่อทดแทนฝูงบินที่ล้าสมัยลงไปในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมาเรื่องงบประมาณที่จำกัด และเงื่อนไขทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนการหาทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดจึงกลายเป็นเรื่องท้าทาย และJ-31ก็อาจกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งในบริบทนี้หลายประเทศมองว่าการพึ่งพาเครื่องบินจากตะวันตกมากเกินไป อาจเป็นจุดอ่อนในยุคที่โลกกำลังแบ่งขั้วทางอำนาจมากขึ้นยิ่งในช่วงที่ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐตึงเครียดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้การกระจายแหล่งที่มาของยุทโธปกรณ์กลายเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ นักวิเคราะห์บางรายถึงขั้นระบุว่าJ-31ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินรบเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตของจีนในศตวรรษที่ J-21 โดยเฉพาะกับกลุ่มประเทศที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆนอกเหนือจากอิทธิพลของตะวันตกข้อได้เปรียบอีกอย่างของ J-31 คือความสามารถในการพัฒนาและปรับแต่งให้เข้ากับเงื่อนไขเฉพาะของแต่ละประเทศ เช่น การปรับระบบสื่อสารให้เข้ากับโครงสร้างพื้นฐานเดิม การเลือกอาวุธที่ไม่มีข้อจำกัดจากตะวันตก หรือแม้กระทั่งการถ่ายโอนเทคโนโลยีบางส่วนให้กับประเทศผู้ซื้อ ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศตะวันตกมักไม่เปิดให้ทำได้ง่ายๆ โดยเฉพาะในภูมิภาคที่อ่อนไหวทางการเมือง แต่ในขณะเดียวกัน ความท้าทายของ J-31 ก็ยังคงมีอยู่มากทั้งในแง่ของความเชื่อมั่นจากลูกค้าต่างประเทศ การพิสูจน์ประสิทธิภาพในสนามรบจริง และระบบ support ที่ยังไม่มีประวัติการดำเนินการในวงกว้างหากจีนไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าระบบการฝึก การบำรุงรักษาและการส่งชิ้นส่วนเป็นไปอย่างราบรื่นเครื่องบินลำนี้ก็อาจกลายเป็นเพียงทางเลือกในระดับรองที่ไม่มีใครกล้าตัดสินใจซื้อในท้ายที่สุดในเชิงยุทธศาสตร์การเปรียบเทียบ J-31 กับ F-16 อาจสะท้อนสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเรื่องของสมรรถนะนั่นคือการช่วงชิงความไว้วางใจ ทางการเมืองและอำนาจต่อรองในระยะยาวประเทศที่เลือกซื้ออาวุธจากจีนอาจได้รับการสนับสนุนจากจีนในเวทีระหว่างประเทศ หรือแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจเช่นโครงการ Belt Road Initiative ที่ครอบคลุมทั้งโครงสร้างพื้นฐานและความมั่นคงในหลายประเทศประเทศไทยเองก็กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านด้านยุทธศาสตร์การจัดหาเครื่องบินขับไล่ท่ามกลางการหารือว่าจะเลือกซื้อ F-35 จากสหรัฐอเมริกาหรือพิจารณาทางเลือกอื่นๆจากประเทศที่สามารถเสนอเงื่อนไขที่ยืดหยุ่นกว่า หากรัฐบาลไทยตัดสินใจมองหาเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่มีศักยภาพในราคาย่อมเยาJ-31 ก็อาจกลายเป็นตัวเลือกที่มีน้ำหนัก แม้จะยังไม่มีการพิสูจน์ตัวเองในภารกิจจริง แต่การที่จีนเริ่มเปิดเผยการอัปเกรดในด้านเรดาร์และระบบอาวุธ แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะทำให้เครื่องบินลำนี้กลายเป็นคู่แข่งอย่างเต็มรูปแบบของตะวันตกในเวทีระหว่างประเทศ หากจีนสามารถผลักดันJ-31 เข้าร่วมการแสดงในงานอาวุธระดับโลก เช่นทูแชโฮหรือดูแพโฮได้สำเร็จ พร้อมๆทั้งโชว์สมรรถนะเชิงเทคนิคให้เห็นในทางปฏิบัตินั่นอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ประเทศอื่นเริ่มเปลี่ยนมุมมองต่อเครื่องบินจีน ในขณะเดียวกันจีนก็อาจเลือกใช้วิธีเจรจาแบบรัฐต่อรัฐ เพื่อเสนอแพ็กเกจแบบรวมเช่นเครื่องบิน บวกระบบซ่อมบำรุงออกการฝึกนักบินออกโครงสร้างพื้นฐานเพื่อจูงใจประเทศที่งบประมาณไม่มากความสำคัญของ J-31 ไม่ได้อยู่แค่ที่มันเป็นเครื่องบิน แต่คือสัญลักษณ์ของอำนาจทางเทคโนโลยีที่กำลังไต่ระดับของจีนในระดับโลก เครื่องบินลำนี้อาจกลายเป็นตัวชี้วัดว่าจีนสามารถผลิตยุทโธปกรณ์ระดับสูงที่แข่งขันกับตะวันตกได้จริงหรือไม่ ในสงครามที่ไม่ใช่แค่สงครามด้วยอาวุธ แต่เป็นสงครามด้านนวัตกรรมการค้าและภูมิรัฐศาสตร์อย่างแท้จริง หากJ-31 สามารถเข้าร่วมในภารกิจผสมหรือร่วมฝึกทางทหารกับประเทศพันธมิตรในภูมิภาคก็จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในระดับสากลได้อย่างมาก เมื่อพิจารณาถึงแนวโน้มในอีก 5-10 ปีข้างหน้าความต้องการเครื่องบินล่องหนในประเทศกำลังพัฒนาอาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งเช่นเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือความสามารถในการจัดหาเครื่องบินในราคาที่เข้าถึงได้ พร้อมๆกับการสนับสนุนในระยะยาวจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้J-31กลายเป็นเครื่องบินที่หลายประเทศ กล้าลงทุนแม้จะยังมีคำถามที่รอการพิสูจน์ท้ายที่สุดนี้โลกกำลังเข้าสู่ยุคแห่งการแข่งขันทางอากาศครั้งใหม่ ที่ไม่ได้วัดกันเพียงระหว่างเครื่องบินลำใดลำหนึ่ง แต่เป็นการแข่งขันระหว่างระบบและพันธมิตรที่แต่ละประเทศจะเลือกเดินหากจีนสามารถแสดงให้เห็นว่าตนคือผู้ผลิตอาวุธที่น่าเชื่อถือและมีเครือข่ายสนับสนุนที่เข้มแข็ง J-31 ก็จะไม่ได้เป็นเพียงเงาของ F-35 อีกต่อไป แต่จะกลายเป็นหมากสำคัญในสงครามเทคโนโลยีทางอากาศของศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง